โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้วันที่สี่ของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยมารยาทไทยค่ะ วันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆมารู้จักการปฏิบัติตนที่เหมาะสม เมื่อเราต้องเจอคนต่างชาตินะลูกนะ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระ แม่ติ๊กมีเพลงมาฝากค่ะ สมาชิกอาเซียนค่ะ พร้อมกันลูกหน่อยน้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 อยหน่อยน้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 อยสวัสดีหนูหนูทั้งหลายทั้งหญิงและชายคนดีของชาติ อาเซียนที่เขาประกาศนั้นมีหลายชาติต่างๆนานา มาเลเซียสิงคโปร์บรูไนลาวไทยฟิลิปปินส์อินโดพม่าเวียดนามและกัมพูชาสิบประเทศหนูจ้ากลุ่มอาเซียน เอ้ยจากเพลงนี้ เด็กๆได้รู้ยังลูกว่าสมาชิกอาเซียนมีกี่ประเทศคะ ถูกต้องค่ะสิบประเทศค่ะ วันนี้แม่ติ๊กมีคำทักทายนะลูกนะ ของสิบประเทศมาฝากค่ะ เริ่มต้นจากไทยลูก สวัสดีนะคะ ต่อไปค่ะ มาเลเซียบรูไนเหมือนกันลูก Selamat datang นะลูกนะ กัมพูชา សួស្តី อินโดนีเซีย Selamat siang ลาว สบายดี เวียดนาม Xin chào พม่า မင်္ဂလာပါ ฟิลิปปินส์ Kumusta และสิงคโปร์ลูก 你好 ประเทศต่างๆลูกนะ การแต่งตัวลักษณะนิสัยหน้าตา มีบางอย่างที่เหมือนกับเรา บางอย่างก็ไม่เหมือนกับเราลูก แต่ถ้าเขามาเที่ยวเมืองไทยเรา เราก็ต้องต้อนรับอย่างคนไทย มารยาทไทยคือการส่งยิ้มไว้ก่อนลูก ทักทายสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พูดคุยอย่างเป็นมิตรนะลูกนะ เพื่อให้ชาวต่างชาติที่อยู่ประเทศไทยเราลูก เขามีความสุข มีความประทับใจเวลาอยู่ในเมืองไทยของเรานะลูกนะแม่ติ๊กฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อไปมารับการบ้านกับ teacher กันค่ะ
Now we will going to talk about our homework, science, page three and four. This time, we will going to color the things that help the trees grow. What are those? Color the soil, the water, the air, and the sunlight. You are going to color the picture here. What makes the tree grow faster?
Next page. You are going to have an experiment with cotton, put in the jar, and then the bean. What happened after a few days? The, the bean will going to sprout. It will going to grow. Color the jar with the bean sprout. That's all for today.
การบ้านวันนี้นะลูกนะ ให้เด็กๆนะลูกนะ ระบายสี สิ่งที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ก็มีอะไรบ้างลูก เมล็ด น้ำ ดิน แสงแดด อากาศทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะลูกนะ ระบายสีมาเลยนะลูกนะ ส่วนหน้านี้ก็เด็กก็ดูว่าเราปลูกถั่วด้วยวิธีอะไรลูก เอาสำลีเปียกใส่ในแก้วเราและใส่เมล็ดเราไป ทิ้งไว้สักสองสามวัน ปรากฏผลว่ามันจะเป็นอย่างไรนะลูกนะ ก็ต้องมีการเม็ดถั่วเจริญเติบโตระบายสีภาพนี้นะลูกนะ ได้ไหมลูกจำได้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะคะ แม่ติ๊กและ teacher ไปก่อนวันนี้ สวัสดีค่ะ
Bye-bye.